ถ้าคุณกำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ครอบครัวที่ประหยัดน้ำมัน ทนทานและดีไซน์ทันสมัยยิ่งกว่าเดิมปี 2026 นี้มีสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากเพราะ New Honda Wave Alpha 2026 สีเขียวได้กลับมาพร้อมความสดใหม่ที่ทำให้มันโดดเด่นกว่าเดิมในทุกมุมมอง ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกไปจนถึงประสิทธิภาพการขับขี่ที่เชื่อถือได้ในชีวิตประจำวัน รถคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงพาหนะธรรมดา แต่เป็นคู่หูที่พร้อมพาคุณไปได้ทุกที่อย่างมั่นใจและประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาว สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ช่อง WA Auto Review ช่องที่นำเสนอรีวิวรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ใหม่ล่าสุดอย่างมืออาชีพ หากคุณเพิ่งเข้ามาใหม่ในช่องนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่และข้อมูลที่น่าสนใจในอนาคต New Honda Wave Alpha 2026 มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัยและโฉบเฉี่ยวมากขึ้น สีเขียวเมทัลลิกให้ความรู้สึกสดใหม่ สะดุดตาและแตกต่างจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน ชุดแฟริงได้รับการออกแบบให้มีเส้นสายที่ลื่นไหล เพิ่มความสปอร์ตแต่ยังคงความเรียบง่ายตามสไตล์เวฟไฟหน้าดีไซน์ใหม่ให้ความสว่างชัดเจน เหมาะสำหรับการขับขี่ทั้งกลางวันและกลางคืน ขณะที่ไฟท้ายถูกออกแบบให้ดูทันสมัยและมองเห็นได้ชัดเจน เพิ่มความปลอดภัยบนท้องถนน ในส่วนของความสะดวกสบายเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ นั่งสบายแม้ขับขี่ระยะไกลพื้นที่วางเท้ากว้างช่วยให้ผู้ขี่รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ตัวรถมีน้ำหนักเบาควบคุมง่ายเหมาะสำหรับทั้งผู้ขับขี่มือใหม่และผู้ใช้งานในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะขี่ไปทำงานไปตลาดหรือเดินทางในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น เรือนไมล์แบบอนาล็อกอ่านง่ายให้ข้อมูลครบถ้วนเช่นความเร็วระดับน้ำมันเชื้อเพลิงและระยะทางช่วยให้ผู้ขับขี่ตรวจสอบข้อมูลสำคัญได้อย่างรวดเร็ว แฮนด์จับออกแบบให้จับถนัดมือเพิ่มความมั่นใจในการควบคุมรถทุกสภาพถนน ด้านสมรรถนะ New Honda Wave Alpha 2026 ใช้เครื่องยนต์ 110cc 4 จังหวะระบบหัวฉีด PGM-FI ที่ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดน้ำมันและความทนทาน เครื่องยนต์ทำงานเงียบนุ่มนวลและให้แรงบิดที่เพียงพอสำหรับการใช้งานในเมือง การออกตัวทำได้ดีและยังคงประหยัดเชื้อเพลิงอย่างยอดเยี่ยม ซึ่งเป็นจุดเด่นสำคัญที่ทำให้ Wave Alpha ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน ระบบเกียร์แบบโรตารี่ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้ง่ายและนุ่มนวล เหมาะสำหรับการขับขี่ในสภาพการจราจรที่ต้องหยุดและเคลื่อนตัวบ่อย ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบเทเลสโคปิก และด้านหลังแบบสวิงอาร์มคู่ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีทำให้การขับขี่นุ่มนวลแม้บนถนนขรุขระ ระบบเบรกหน้าแบบดรัมเบรกและเบรกหลังให้การหยุดรถที่มั่นใจ เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ล้อซี่ลวดพร้อมยางคุณภาพดีช่วยเพิ่มความมั่นคงและความทนทานต่อการใช้งานระยะยาว อีกหนึ่งจุดเด่นของ Wave Alpha คือค่าบำรุงรักษาที่ต่ำอะไหล่หาง่ายและศูนย์บริการครอบคลุมทำให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ว่าการดูแลรักษารถจะไม่เป็นภาระค่าใช้จ่ายในอนาคต นี่คือเหตุผลที่หลายครอบครัวเลือก Wave Alpha เป็นรถคู่ใจ หากพูดถึงความคุ้มค่า New Honda Wave Alpha 2026 ถือเป็นหนึ่งในรถครอบครัวที่คุ้มค่าที่สุด ด้วยดีไซน์ใหม่ประหยัดน้ำมันทนทาน และเหมาะกับทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นนักเรียนคนทำงาน หรือผู้สูงอายุรถรุ่นนี้ตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างครบถ้วน เมื่อรวมทุกองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ทันสมัยความประหยัดเชื้อเพลิงความทนทานและความสะดวกสบาย New Honda Wave Alpha 2026 สีเขียวจึงเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ต้องการรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้งานได้จริงในทุกวัน พร้อมความสวยงามที่โดดเด่นบนท้องถนน หากคุณกำลังมองหารถที่คุ้มค่าและเชื่อถือได้ รุ่นนี้อาจเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ